ลัคนาราศีมังกร เดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งสิ่งที่ ไม่สมหวังและความเจ็บป่วย ดังนั้นพยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ไม่เช่นนั้นอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ เรามาเริ่มต้นในวันที่ ห้า สิงหาคม ศัตรู คนที่มีศัตรูหรือมีอุปสรรคปัญหา ศัตรูนั้นก็จะพ่ายแพ้ภัยตัวเองไป ผู้ใดก็ตามที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรา คนคนนั้น ก็จะหายหน้าหายตาไปกับเรา หรือสิ่งใดก็ตามที่มีอุปสรรคหรือมีปัญหาไม่สมหวังก็ได้รับการแก้ไข แต่ข้อควรระวังในช่วงนี้ระวังความเจ็บป่วย เพราะการเจ็บป่วยในช่วงนี้จะทำให้อาการหนักขึ้นได้ ผู้ใหญ่หรือเจ้านาย การทำงานกับคนที่อยู่ระดับสูงต้องใช้ความระมัดระวังสักหน่อย เพราะอาจจะถูกกลั่นแกล้งจากคนที่มีอำนาจสูงกว่า หรือคนที่เป็นเจ้านายของเรา หัวหน้าของเรา ดังนั้นการทำงานที่จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้อาจจะยากลำบากอยู่พอสมควร แต่ให้รอคอยโอกาสไปอีกสักเดือนหนึ่งจะดีกว่า สิ่งที่ขัดขวางนั้นก็จะผ่านพ้นไป วันที่ สิบสี่ สิงหา การลงทุนช่วงนี้เหมาะที่จะขยับขยายการลงทุน เพิ่มเติมในช่องทางต่างๆ จะทำให้มีรายได้มากขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีบุตรหลานหรือบริวารจะนำพาความสำเร็จมาให้กับเรา ในเรื่องของการงาน จะดีอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีเจ้านายหรือผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ อีกทั้งงานที่ทำนั้นจะเป็นที่ถูกต้องตาต้องใจของเจ้านายเป็นพิเศษ ทำให้ได้รับการเอ็นดูจากเจ้านาย ดังนั้นเรื่องการงานไม่ค่อยน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ จะราบรื่นและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม อุปสรรคหรือปัญหา สำหรับคนที่มีปัญหาหรือต้องการแก้ไขปัญหา ไม่ได้ในช่วงนี้ ปัญหาก็ได้รับการคลี่คลายออกไป ดังนั้นในช่วงความทุกข์ร้อนใจตลอดช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา จะได้รับการแก้ไขในช่วงนี้นั่นแหละ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาศัตรู คนที่มีปัญหากับตนไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือข้อพิพาทต่างๆ ก็ระวังให้ดี เพราะช่วงนี้ เขาก็ยังไม่ปล่อยเราไป ยังมีปัญหาต่อเนื่อง อีกทั้ง ศัตรูถ้าเกิดเป็นผู้มีอิทธิพลก็จ้องจะทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของเรา ทำให้ความเจริญของเรานั้นมีปัญหาได้